ลำบากเลย
แต่ละคนกับแต่ละวิบากกรรมนะ
อืม
แล้วแต่คนแล้วแต่กรรม ไม่เหมือนกันแต่ละคน บางคนบุญมีกรรมมี กรรมไม่เท่ากันก็เจ็บทุกข์ไม่เท่ากันนะ กรรมบ่คือกันกรรมบ่เท่ากัน เออ สาธุ วางเลย กรรมไม่เท่ากันก็ทุกข์ไม่เท่ากันเลย บางคน ทุกข์ตั้งแต่เด็กนะบางคนทุกข์แต่เด็กทำไง บางคนทุกข์ตั้งแต่วัยรุ่นเริ่มมาทุกข์ตั้งแต่วัยรุ่นบางคนเด็กๆวัยรุ่นสบายแม่นบ่แต่พอแก่แล้วทุกข์ กับบางคนทุกข์ทั้งชีวิต ทุกข์ทั้งชีวิตนี่ทำไงล่ะเกิดมานี่ไม่เคยรู้จักความสุข รู้จักแต่ความทุกข์ ทุกข์มาแล้วทั้งชีวิต นะ บอกทำไมช่วงนี้ขึ้นยุคสมัยพระพุทธศาสนามีแต่คน มาปกป้องศาสนาพุทธ มีแต่พระออกข่าวในแม่นบ่โยมพ่อวันๆนะพระออกข่าวไปเจ้าอาวาสเสพกามสีกาบัง นะเจ้าอาวาสไปผิดศีลพุ่นบัง นะ <laughs> มีแต่ข่าวเรื่องพระเสียหายหายนะ สมัยไหนนี่สมัยนี้ สมัยพระออกข่าวดังกว่าดาราเลยสมัยนี้แม่นบ่
แม่นบ่
เออพระดังกว่าดาราเลยสมัยนี้ ทำไมนะมันปกติดิ
ฟังเสียงก็ดัง
อืมเขาเรียกว่าศีลธรรมลดลงนะ ศาสนาพุทธเกิดมาแล้วนี่ มีไม่รู้กี่กับกี่กัน นะศาสนาพุทธ มีเขามีเขาเรียกว่ามีช่วงขาขึ้นแล้วก็ช่วงขาลง นะโยมแม่ ช่วงขาขึ้นช่วงขาลงนี่มันจะเป็น เขาเรียกว่าช่วงขาขึ้นนี่จะมนุษย์ศีลธรรมจะเดินขึ้นนะ ช่วงขาลงนี่ศีลธรรมคนก็จะลดลง ศีลธรรมคนลดลงก็เหมือนกับคนไม่ค่อยรักษาศีลเหมือนกับคนไม่รักษากฎหมายแบบนั้นเลยจังสันเลย คนไม่รักษากฎหมายก็ไม่มีศีลนะ ทีนี้นิสัยคนมันก็เหมือนกันละคือกันกับคนที่ไม่รักษากฎหมายนะ คือกันกับโจรละคนไม่รักษาศีลนะ คนไม่รักษาศีลก็ไม่รักษาศีลก็ มีศีลห้าข้อไม่รักษาสักข้อก็ทำไง ก็เหมือนกับโจรไม่รักษากฎหมายสักข้อเดียว คนไม่รักษากฎหมายข้อเดียวก็ทำไงขึ้นบ้านคนอื่นไปลักขโมยคนอื่น ไม่มีกฎหมาย ไม่มีอะไรทำ นั่นแหละศีลธรรมมนุษย์ นะ พอศีลธรรมมันลดลงทีนี้คนมันก็บ่คือกันเลย บ่คือเมื่อก่อนไม่เหมือนเมื่อก่อน สมัยก่อนคนโบราณเห็นไหมล่ะรักษาศีลกันนุ่งขาวห่มขาว คนสมัยโบราณนี่รักษาศีลดี โยก สาธุ ว่าจะเข้าถึงกาลียุคหูจักบอกกาลียุค อาโยมพ่อยุคที่ไม่มีศาสนาแล้วนะ ศาสนาพุทธบ่มีดิ หูจักบอก
นี่ผมโอ้จังแล้วเกิดมา
เออศาสนาบ่มีดิ ศาสนาบ่มีเขาบอกว่าต่อไปนี่คน ตอนนี้มันยังรู้จักการทำทาน การรักษาศีล การภาวนาแม่นบ่ ตอนนี้คนยังพอรู้จักการภาวนานำบ้าง นะต่อไปนี่การภาวนานี่คนไม่รู้จักแล้วนะ มานั่งภาวนานี่ไม่รู้จักคนจะรู้จักแก่การทำทาน การรักษาศีลนะ การภาวนานี่
ทำให้ยาบ้านไม่จังยัง
เออนั่นแหละบอกคนไม่รักษาศีลนะมันจะเป็นยังไงอ่ะ ข้อหนึ่งห้ามฆ่าสัตว์ถ้าฆ่าเบิดก็ทำไงล่ะ ข้อสองห้ามลักทรัพย์ถ้าลักเบิดก็ทำไงอ่ะ
เขาทำให้มันชัดแล้ว
ข้อสามก็ผิดลูกเมียเขาเบิดข้อสี่ก็ไปใช้วาจาข้อห้าก็อะไรล่ะ อบายมุขทั้งสิ้นอบายแปลว่าต่ำแมนบ่อบายนะเหมือนอบายภูมินี่มุขแปลว่าประตูดิ นะประตูสู่ทางต่ำนี่อบายมุขพวกสารเสพติดพวกเหล้ายาแมนบ่นั่นเสียสติเป็นอบายมุขลงสู่อบายภูมิทั้งสิ้น นะพวกการพนันพวกอะไรอย่างนี้พวกการ พวกหวยพวกอะไรอย่างนี้ก็เป็นการพนันเขาเรียกว่าอบายมุขแมนบ่ นะ ทำเลวนี่อย่าไปยุ่งเกี่ยวกับอบายมุขดี ใส่ตู้เอา นี่ก็ตั้งน้ำ ไก่ยงเกี่ยวกับอบายมุขก็นู่นนี่นะทางสู่ทางต่ำเบิดเลย นะ ต่อไปเข้ากะลียุคนี่คนรักษาศีลนี่ไม่มีแล้วดิ ตอนนี้ยังเห็นคนนั่งสมาธินั่งภาวนา นี่ยังเห็นคนรักษาศีลอยู่บ้างนะมันนุ่งขาวห่มขาว ต่อไปนี่มีแค่คนทำทานนะ คนรักษาศีลไม่ไม่รู้จักบ่หูจัก
จ้า
เออ
รับสินก่อนจังหื้อ
เออคนภาวนาก็บ่หูจักนะ
รับจริง
บ่หูจักอย่างสักอย่างบ่หูเรื่องแล้ว
ละครซะก่อน
นะ เป็นหยังดอกนะคนมั่วแต่อบายมุขนี่สติมันบ่มีนะแม่นบ่
จังหื้อ
นะบ้าแต่ยาเสพติดจังสี่บ้าแต่เหล้าบ้าแต่ยาแบบสิเขาเลยสอนสติสมาธิปัญญาแม่นบ่ ทำหยังเฮ็ดหยังให้มีสติแม่นบ่ให้มีสมาธิให้มีปัญญาปัญญามาจากสมาธิสมาธิปัญญามาจากไหนล่ะถ้าไม่มีสตินะแม่นบ่ คนเฮาเนี่ยฮะให้รู้จักการทำทานให้รู้จักการรักษาศีลให้รู้จักการภาวนาจะรู้จักจังใดล่ะฮะสิรู้จักยังใดฮะถ้าไม่มีสติแม่นบ่
แม่นซ้ำตายแล้วพุ่นแหล้ว
เออสติยังบ่มีเด้ คน วันวันเล่นแต่ยาแม่นบ่กินแต่เหล้าน่ะเขาสิว่าเขาสิเอิ้นคนบ้าเด้ คนบ้าน่ะ ฮู้จักบ่คนบ้า ไปไสมาไสเขาก็เอิ้นคนบ้าคนบ้า นะคนเสียสติคือคนไม่รักษาศีล ไปไหนมาไหนก็ฆ่าแต่สัตว์ลักทรัพย์เขาไปเบียดเบียนไปข่มขืนเขาเบิดไปด่าเขาเบิดเล่นแต่ยาเนี่ยเขาสิเอิ้นคนบ้าแม่นบ่ฮะมันสิคือไอเอ็มเด้คนบ้า เอ้ารับพรเด้เอามา ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครังเอวาเมวะอิโดตินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโดปนารโสยะถามณิโชติระโสยะถา สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีดีฆายุโกภวะอาภิวาดานาสีลิสานิจังวุธาปจายโน จาตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังบาลังอายุโดพลโรทีโรวันนาโดปฏิทานาโด สุขัสสะดาตเมธาวีสุขันโสติขันจติอาหายุงดตวะบาลังวานังสุขันจะปฏิภาณโด ดีคายุยาสวาโหติยัตถะยัตโทปะปัจจติติบาวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเดวตา ปะสัพพบุทธานุภาเวนะสดาสุติภวันตุติบาวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเดวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสดาสุติภวันตุติบาวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเดวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสดาสุติ ภวันตุเต
<coughs> สัพเพสัตตาสัทธาโหนตุ อาเวลาสุขชีวิโน ขอให้สัตว์ทั้งหลายจงเป็นผู้ไม่มีเวรต่อกันและกันจงเป็นผู้ดำรงชีพอยู่เป็นสุขทุกเมื่อเทินกาตังปุญญังพลังไมหัง สาเพภาคีภวันตุเต ขอให้สัตว์ทั้งหลายนั้นจงเป็นผู้มีส่วนได้เสวยผลบุญอันที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญด้วยกายวาจาใจ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ ข้าพเจ้าทั้งหลายขออาหารที่เป็นมงคลนี้ นำไปบริโภคด้วยเถิด
สาธุ
จ้า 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 อนุโมทา
เบาหวานเบาหวานนำแล้ว เป็นเบาหวานกันเบิดหมู่บ้านบ่
โอ้ยเป็น
เบาหวานเบิดแล้วโอ้ย
บางคนก็ปักแขงปักขา หาพระที่ยางก็บ่มี
โอ้ย หวานแห้งแล้ว
รักษาจิตใจ
โยมพ่อฝากเอาไอ้นี่มา หน่อยโทรศัพท์
ผมก็ยากนำเบาหวานคำยำขึ้นสิออกมาก็ยากหลายนำเบาหวาน
อืม นะเบาหวานนี่